อดีตนางเอกยุค เก้าสิบ ดา ชฎาพร เผยอาการป่วยล่าสุดหลังคนแห่เป็นห่วง อดีตนางเอกยุค เก้าสิบ ดา ชฎาพร รัตนกรหายหน้าไปจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่ แต่เธอก็ยังคงสร้างความคิดถึงให้แฟนคลับผ่านช่อง TikTok ดี เอ อาร์ เอ็น ดี ที่เธอทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักมาฝากอยู่เสมอ กาลเวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆสวยหน้าเด็กตลอดกาลแม้จะอยู่ในวัยขึ้นเลขห้าแล้วก็ตาม ล่าสุดดา ชฎาพรได้ออกมาอัปเดตอาการของตนเองหลังจากหายหน้าไปพักใหญ่ แฟนคลับต่างถามไถ่และส่งข้อความเป็นห่วงอย่างล้นหลาม ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาอธิบายถึงสาเหตุการป่วยและบอกเล่าอาการให้ฟังว่า สาเหตุการป่วยของดา ชฎาพร ดา ชฎาพรได้ออกมาอธิบายว่าสาเหตุการป่วยของเธอเกิดจากการที่หมอวินิจฉัยผิดและจ่ายยามาผิด เธอทานยาไปทั้งหมดสี่ เดือน เอฟเฟกต์ของยาทำให้เกิดอาการขึ้นมา ตอนนี้เธออยู่ในขั้นตอนของการรักษาเยียวยาตัวเอง มาจากตัวยาที่วินิจฉัยผิดทำให้ตัวบวม เธอได้หยุดยามานานแล้ว อยู่ในขั้นตอนของการรักษาเยียวยาค่ะ เธอไม่ได้เป็นโรคร้าย เพียงแค่เป็นช่วงยังไม่เข้าที่ ได้ทำการปรับเปลี่ยนยา ปรับเปลี่ยนทุกอย่าง เยียวยาตัวเองอยู่ค่ะ มีเท่านี้ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เป็นเอฟเฟกต์ของยาจริงๆ ค่ะ สี่เดือนที่ผ่านมาเป็นปัญหาเยอะมาก แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว ทุกอย่างเข้าที่หมดแล้ว เหลือนิดเดียวเอง ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจค่ะ มุมมองของชาวเน็ต หลังจากที่ดา ชฎาพรออกมาชี้แจงเกี่ยวกับอาการป่วยของเธอ ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลาย บางคนแสดงความเห็นใจและให้กำลังใจดา ชฎาพร บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าการที่หมอวินิจฉัยผิดและจ่ายยามาผิดนั้นเป็นเรื่องที่น่าตกใจ และอาจจะเป็นการแสดงถึงความบกพร่องของระบบสาธารณสุข บางคนก็วิเคราะห์ว่า อาจจะเป็นการที่ดา ชฎาพรต้องการสร้างกระแสให้กับตัวเอง เพื่อเรียกร้องความสนใจจากแฟนคลับ มุมมองของชาวเน็ตเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความกังวลและความไม่ไว้วางใจในระบบสาธารณสุขของประเทศไทย และความสนใจของสังคมที่มีต่อเรื่องราวของดารา สรุป ดา ชฎาพรได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยของเธอ หลังจากหายหน้าไปพักใหญ่ เธอได้อธิบายว่าสาเหตุการป่วยของเธอเกิดจากการที่หมอวินิจฉัยผิดและจ่ายยามาผิด ตอนนี้เธออยู่ในขั้นตอนของการรักษาเยียวยาตัวเอง และอาการของเธอก็ดีขึ้นมากแล้ว ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลาย บางคนแสดงความเห็นใจและให้กำลังใจดา ชฎาพร บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าการที่หมอวินิจฉัยผิดและจ่ายยามาผิดนั้นเป็นเรื่องที่น่าตกใจ และอาจจะเป็นการแสดงถึงความบกพร่องของระบบสาธารณสุข บางคนก็วิเคราะห์ว่า อาจจะเป็นการที่ดา ชฎาพรต้องการสร้างกระแสให้กับตัวเอง เพื่อเรียกร้องความสนใจจากแฟนคลับ